น้ำพริกกะปิกับผักสดผักลวกชะอมไข่และปลาทูทอดเมนูโปรดเมนูประจำบ้านทานได้ไม่เบื่อได้กะปิกุ้งเคยดีๆย่างไฟจนหอมทำให้ได้รสชาติที่เราชอบบอกเลยว่าแซ่บมากทำเมื่อไหร่เตรียมหุงข้าวเพิ่มได้เลยไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับไปครับ ส่วนผสมของน้ำพริกกะปิมีพริกแดงจินดาครับกระเทียมพริกขี้หนูมะเขือพวงน้ำตาลมะพร้าวน้ำมะนาวน้ำปลากะปินี่เราไปย่างไฟก่อนนะครับจะห่อฟอยล์หรือห่อใบตองก็ได้ครับมันจะหอมนะครับเวลาเรามาตำมีปลาทูครับอันนี้ทอดเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเราจะแกะเนื้อปลาทูใส่นิดหนึ่งครับวันนี้ก็จะมีไข่เจียวชะอม แล้วก็ผักเคียงครับตามชอบเลยนะครับ เรามาตำน้ำพริกกะปิกันเลยครับ ใส่พริกแดงจินดาก่อนเลยครับความเผ็ดก็ตามชอบพริกขี้หนูสวนนี่เดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีไม่ให้มันดำครับพริกขี้หนูสวนนี่พอตำปุ๊บมันจะดำปั๊บนะครับ กระเทียมครับ วันนี้นี่ผมตำครกใหญ่นะครับ อัตราส่วนที่ผมให้ไปก็เพื่อนๆก็ไปลดปรับลดเอานะครับปริมาณ กะปิอย่างที่ผมบอกนะครับไปย่างไฟให้หอมก่อน อันนี้ผมห่อฟอยล์ย่างนะครับย่างเตาแก๊สนี่แหละครับ ใส่เลยครับ ใส่กะปิลงไปพร้อมกับพริกนี่มันจะไม่ค่อยกระเด็นนะครับเวลาเราตำ น้ำตาลมะพร้าวก็ใส่เลยครับ ตำครับ เราตำก็ไม่ถึงกับละเอียดนะครับ ก็ไม่ถึงกับหยาบมากแล้วก็ไม่ถึงกับละเอียด นี่แค่ตำนี่หอมแล้วนะครับหอมกะปิ เวลาเราตำน้ำพริกนี่กะปินี่ต้องใช้เป็นกะปิน้ำพริกนะครับ มันจะมีความเค็มน้อย เป็นกะปิอย่างดีนะครับ ถ้าเราเอากะปิแกงมาตำน้ำพริกนี่มันจะมีความเค็มเยอะมันไม่อร่อยครับ พอเค็มแล้วมันแก้ไม่ได้ครับไม่รู้จะแก้ไง ใส่กะปิน้อยก็ไม่นัว พอเราตำได้หยาบๆประมาณนี้นะครับให้เราแกะเนื้อปลาทูครับปลาทูที่เราทอดเนี่ยส่วนมากเวลาเราทำน้ำพริกกะปิเราก็จะทอดปลาทู กินคู่กันไปอยู่แล้วครับ แกะเนื้อมาต้องเยอะมากครับถ้าตำน้อยก็ใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะอันนี้ก็ประมาณสัก2ช้อน จะทำให้น้ำพริกเราเนี่ยเพิ่มความนัวครับ มีความนัวมากขึ้นถ้าใส่แต่กะปิแต่พริกอย่างเดียวนี่มันไม่นัวครับ นี่ส่วนมากเมนูน้ำพริกทางใต้เนี่ยเขาจะใส่เนื้อปลาลงไปด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปตำนะครับอันนี้ผมจะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับประมาณครึ่งหนึ่งที่เหลืออีกครึ่งจะเอาไปลอยหน้าไม่ได้ใส่หมดนะครับ ให้เราพริกขี้หนูเนี่ยครับใส่ลงในน้ำมะนาวครับ น้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยให้พริกขี้หนูเราไม่ดำนะครับแล้วเราก็ตักขึ้น ไปตำ ตักใส่ครกไปตำ แล้วก็ตำ เราตำไม่ต้องละเอียด ตำให้แตกให้ได้ความหอมของพริกขี้หนูสวน ครับ แค่นี้ก็ขี้หนูสวนเราจะไม่ดำ ตำเสร็จก็ใส่น้ำมะนาวเลยครับ ผมก็ลืมจนได้นะครับ เนี่ยครับลืมตลอดเลยครับ เราต้องใส่อันนี้ก่อนครับเราต้องตำ มะเขือก่อนครับ ไม่เป็นไรครับ มะเขือเราตำพอแตก ลืมกันได้ครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำปลานะครับกะปิเราที่เราใช้เราไม่เคยตำนะครับไม่รู้ว่าเค็มขนาดไหนให้เราชิมกะปิดูก่อนก่อนที่เราจะใส่น้ำปลานะครับ อันนี้กะปิผมใช้บ่อยใช้ประจำนะครับ ทีนี้ก็ให้เราเติมน้ำต้มสุกลงไปครับ ความเหลวของน้ำพริกนี่ตามเราชอบเลยนะครับ ผมก็จะชอบออกเหลวๆหน่อยนะครับ ก็ไม่เหลวมากครับ ประมาณนี้ครับ ใครจะใส่ ผงปรุงรสใครจะใส่ชูรสก็จัดได้เลยนะครับ น้ำพริกเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเจียวไข่ชะอมกันต่อครับน้ำพริกเสร็จแล้วเรามาทำไข่เจียวชะอมกันต่อเลยครับ ตอกไข่ใส่ชามครับ ใส่น้ำปลาพอประมาณครับ ตีไข่ ถ้าเราจะไปทานกับน้ำพริกนี่เราไม่ต้องปรุงให้เข้มจัดนะครับเพราะว่าน้ำพริกบางทีเรามีความเค็มความเปรี้ยวอยู่แล้ว มีรสชาติอยู่แล้วครับ แค่เจียวไข่ใส่ชะอมเฉยๆบางคนก็อาจจะไม่ใส่เครื่องปรุงเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ชะอม ชะอมนี้ผมจะตัดเป็นท่อนสั้นๆแบบนี้นะครับ ใช้กรรไกรหรือใช้มีดหั่นเป็นท่อนสั้นๆแบบนี้ ไข่ไม่ต้องเยอะครับเราเน้นชะอม ไม่งั้นมันจะเป็นไข่เจียวชะอมอันนี้เราทำทานน้ำพริกนะครับ ไม่ต้องการเน้นไข่เน้นชะอม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจียวกันให้เราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับไม่ต้องเยอะ ใช้ไฟอ่อนนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรง ใส่ไข่ชะอมของเราครับ ปิดฝาอบไว้หน่อยครับ อบไว้สักพักนะครับ แล้วก็ดูไข่ด้านล่างของเรานะครับ ต้องแบบอยากได้แบบกรอบๆครับ สีกรอบๆหน่อยมันจะหอมนะครับ ถ้าเราต้องการเจียวให้มันหนานะครับเราก็หาภาชนะที่ว่าเป็นทรงตั้งขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้กระทะแบบนี้ครับแต่นี้ผมเจียวแค่2ฟอง มันไม่เยอะครับถ้าเยอะกว่านี้มันก็จะหนาขึ้นมานะครับหนาพอประมาณครับ เราก็จะกลับอีกรอบนะครับ หอมน่าทานมากครับ เราก็ไปตัดเป็นชิ้นครับ เจียวไข่เสร็จแล้วเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟน้ำพริกกันเลยครับ ไปชิมรสชาติกันดูเลยครับ น้ำพริกกะปิครับ เสร็จเรียบร้อย จัดเสิร์ฟพร้อมปลาทูทอด ชะอมไข่ทอด ผักสดผักลวกครับ หน่อไม้ ยั่วยวนน่าทานมากครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ กับข้าวสวยครับ กลมกล่อมครับ ไม่ต้องบรรยายอะไรมาก เอาเป็นว่ากินได้ทุกวันครับแบบนี้ ไม่มีเบื่อ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดี